เลือกรูปภาพมา กดรูปแบบ ซูมรูป เลื่อนซ้ายสุด กดตรงนี้ ไปขวาสุด ซูมรูป ทุกรูปเลยนะ กดสไตล์ ซูม 3D ทุกรูปเลยนะ ตัดรูป ทุกรูปเลยนะ เพิ่มโอเวอร์เลย์ ซูมรูป ภาพเคลื่อนไหว เข้า เลื่อนเข้า เสร็จแล้วแหวว
That's the kind of girl he wants, but he forgot this ain't build a bitch. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue.